ลูกชายไปไหนแล้วคะช่วงหลังไม่เห็น ลูกชาย อ๋อนโมนะ ลูกบุญธรรมยังไม่ได้เอาจริงๆยังไม่ได้ทำตามกฎหมายเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้คุยกับพ่อเขาให้เซ็นหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ก็เลี้ยงน้องเหมือนแบบ เหมือนเป็นลูกจริงๆนะเมื่อวานเพิ่งซื้อเซิร์ฟสเก็ตให้ไป ซื้อเซิร์ฟด้วยแล้วก็ซื้อชุด safety ด้วยอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย เพิ่งซื้อให้เขา นะคะ เขาเป็นหลานแม่บ้านจริงๆแล้วเขาเป็นหลานแม่บ้านแล้วเราก็เขาไปอยู่กับเราใช่นะโม อยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งค่ะ อยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งแต่ถ้าแบบว่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมาหาพี่จ๊ะเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ย ฟิลเตอร์ก็เหมือนคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งแล้วแม่ แต่ชีวิตคนเรามันยังแบบมันไม่ได้ใช้ชีวิตจริงบนฟิลเตอร์ได้ตลอดไงอย่างเราเดินไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูได้บ้างอะไรเงี้ย ความรู้สึกพี่จ๊ะนะคิดถึงนะโม นางฉลาดมากนะนะโมอ่ะฉลาดมากและเฮ้ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาหน้าเริ่มคล้ายกันแล้วนะ ถ้าไปทำบุญที่ไหนบอกบ้างนะอยากเจอตัวจริงค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวจ๊ะจะไปถือศีลนะวันที่11ถึง13นี้นะคะ13ออก13คือเขาเรียกว่าอะไรวะลาศีล ถึง11ถือศีล นอกจากลูกบุญธรรมแล้วแม่ยังมีลูกอีกเกือบครึ่งประเทศ <laughs> อีลูกออฟ สรุปนะโมเป็นลูกสาวใช่ไหมแม่ <laughs> นางก็ตื่นมาแต่งหน้านะแล้วก็ถามตลอดว่าแฟนนะโมคือใครลูกบอกพี่จ้าสิ พี่เอมกับเดี๋ยวนี้เพิ่มพี่รัศมีแขมอีกคนหนึ่ง เอาจริงๆอ่ะเขาจะเป็นอะไรก็ได้คือพี่จ้าคือหนึ่งเลยเรายังไม่ได้เป็นแม่บุญธรรมเขาเต็มตัวเพราะว่าคุณพ่อเขายังไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่เขายินยอมไหมคะเขายังเรายังไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องเซ็นหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะเรารู้สึกว่าแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วกับการที่เราส่งน้องเรียนแล้วก็ ซื้อเสื้อผ้าหรือว่า น้องอยากได้อะไรเราจะซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงเหมือนลูกคนหนึ่งแต่มันไม่ได้ต้องการว่าจะต้องมีเอกสารหรือใดๆทั้งสิ้นเพราะเราไม่ได้คิดไปถึงคือสมมุติว่าวันข้างหน้าเขาได้ดีแล้วเขาจะเลี้ยงพ่อแม่เขามันก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จหนูไม่ต้องมาเลี้ยงพี่จ๋าก็ได้ไปเลี้ยง พ่อแม่หนูก็ได้อะไรเงี้ย หรือว่า มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องป่ะการที่แบบถึงเราเขาจะสนิทกับเรามากกว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าแต่เขาต้องรักพ่อแม่เขามากกว่าอันนี้คือเรื่องที่ถูกต้อง ไม่ใช่แบบว่าต้องมาทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องการขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าฉันมีความสุขกับการส่งคุณเรียนนะมีความสุขกับการที่ คุณได้ อยากได้อะไรแล้วฉันได้ซื้อให้แต่การที่เราได้ซื้อให้เนี่ย จะบอกว่าเด็กเนี่ยเวลาเขาอยากได้แล้วเราซื้อให้เลยมันจะไม่มีความพยายามเด็กคนนั้นจะไม่มีความพยายามเพราะฉะนั้นอย่างเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยตอนแรกอาจารย์ซื้อสเก็ต ไอ้สเก็ตให้เขาก่อน ชื่อเฟซพี่เป๊กที่ใช้ขายของชื่ออะไรนะพี่จ๊ะยีนมือสองค่ะ ยีนมือสองหรือว่าเข้าไปใน IG นี้ก็ได้ขายดี2288 KAIDEE 2288 KAIDEE 2288 IG นะคะของพี่เป๊กอะค่ะ คือเรามีความสุขกับการที่เราได้ให้น้องอะไรเงี้ย แค่นั้นแหละเป็นคนที่แบบไม่ได้คิดอะไรมากค่ะฉันมีความสุขแค่นี้ก็คือนี่แหละรักคือการให้ที่แท้ทรูใช่คือเรารักเขาไง เรารักเขาแล้วเราก็สมมุติเขาอยากได้อะไรเงี้ยเราจะให้เขาแบบ อย่างอ่ะมีอยู่อันหนึ่ง แบ็กแมนแบบว่าจะไม่ค่อยรู้จักนะแต่นโมเนี่ยจะซื้อแบ็คเขาชอบแบ็กแมนแล้วจะก็ซื้อหลายอย่างให้เขาเกี่ยวกับแบ็กแมนแล้วจะพาเขาไปเดินห้าง พาไปเดินห้าง พอพาไปเดินปุ๊บเขาก็พูดว่าเนี่ยแบ็กแมนนะจะนโมอ่ะมีเกือบครบทุกอันแล้วอ่ะพี่จ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่นโมยังไม่มีรถ แบ็กแมน รถที่เป็นแบ็กแมนอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยเราก็เดี๋ยวพี่จ๋าซื้อให้นะลูกนะอะไรเงี้ยก็เดินพาเขาเดินเข้าท็อปพอเดินเข้าท็อปปุ๊บเขาก็บอกว่าพี่จ๊ะแต่เมื่อกี้นี้นโมเห็นรถแบ็กแมนเข้าใจปะเหมือนเขาเห็นแล้วแล้วเขาพูดให้เรารู้สึกว่าฉันอยากได้นะอะไรเงี้ยเหมือนอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาเขาไปเดินดูพาไปโอเคนโมพาพี่จ๋าไปเดินดูแล้วลูกก็พาไปเดินดูแล้วก็ถามว่าเท่าไหร่คะเขาก็พูดมารถประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะเราก็เลยบอกว่าโอ้มันแพงมากนะนโมแล้วก็นโมอ่ะยังไม่มีรายได้เลยนะลูก วันนี้ถ้าเราอยากได้อะไรเราจะสอนเขาถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องทำให้ได้เงินก่อนอะไรเงี้ยอย่างวันนี้นโมทำรายได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยนโมต้องวาดรูปสวยๆเอามาให้พี่จ๋าดูก่อนเลยเดี๋ยวพี่จ๋าจะซื้อให้นะครับ อะไรเงี้ยเขาบอกโอเคครับได้ครับอะไรเงี้ย แล้วต่อจากนั้นคืออะไรรู้ป่ะ ใช่นโมจะต้องวาดรูปสวยๆแต่นโมยังไม่มีสีสรุปกูไปซื้อสีแพงกว่าซื้อแบ็คอันนี้อีกรถแบ็คแมนอีกอย่างเงี้ย เข้าใจปะนโมอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่จ๊ะประมาณ6ค่ะประมาณ6คุณแจ็คไปไหนคะคุณแจ็คอยู่บ้านพี่แจ็คค่ะพี่จ๊ะก็อยู่บ้านพี่จ๊ะนะคะ กินข้าวไม่เผ็ด จริง ติดเมาส์ แต่ฉลาดมากนะโมคือเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ฉลาดในการพูดในการ แล้วเขาเชื่อฟังเขาเป็นคนฟังเราแบบ <laughs> สรุปแม่อายุน้อยสุดจริงๆใช่ไหมเราเล่นจะแม่ จำมึงได้แล้วตรงนี้ล่ะ <laughs> คือ เขาเป็นเด็กที่ฉลาดพูดแล้วเวลาเขาทำอะไรผิดเนี่ย กินอีกแล้วฮะเขาทำอะไรผิดอ่ะ เราพูดให้เขาขอโทษเขาจะขอโทษ หรือไม่งั้นเขาจะขอโทษเองเลย พี่จ๊ะอยู่กรุงเทพเหรอใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่กรุงเทพ อืม พูดเก่งได้พี่จ๊ะแหละเด็กมันซึมซับพฤติกรรมพี่ค่ะ